วัสดีค่ะ วันนี้แอดมินพามารีวิวนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะคะหน้านะคะเป็น2ระบบนะคะ มีไฟ daylight ด้วยนะคะ เรามาดูไฟเลี้ยวหน้ากันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ daylight นะคะ ของเดิมจะเป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ จะมีสีรมดำกับสีขาวนะคะ อันนี้เป็นสีรมดำนะคะ เป็น2ระบบค่ะ สวยงามนะคะ แล้วก็ไฟข้างค่ะ สวยงามนะคะ ตัวนี้มีติดตั้งแตรนะคะ ชุดแตร PM เลยนะคะ ชุดแตรบิซูบ้านะคะ เสียงเพราะนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ